สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่แอนค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะ อันนี้เป็นเกมอะไรไม่รู้เนี่ย
เกมยำกัมมี่ยำพิษค่ะ คือมันจะมีหนึ่งในสิบเอ็ดใช่ไหมคะ พี่แอนใส่ลงไปสมมติพี่แอนใส่หนึ่งแล้วอุ้มเผลอกินอันที่หนึ่งอุ้มก็แพ้ ถ้าพี่แอนเผลอกินอันที่ห้าที่อุ้มเป็นคนฉีดยาไว้พี่แอนก็แพ้
อ่าฮะ
จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่เราจะไม่บอกกัน ไปนั่งคนละที่ หนูเอาอันนี้แล้วกัน ไม่เยอะมากแต่กันพอดี
โอเค อ่าเริ่มเลย
สี่จะดูว่าพี่แอนจะรอดหรือไม่รอดฉัน
save โอเค พี่ชนะ
ฉันเอาอันนี้ละกันไม่ safe ก็ไม่ safe เพราะฉันอยากให้พี่ฉันชนะ
อ่า ต่อไปพี่กิน
อันนี้อ่ะ
อ้าว
ไปดูกัน
โอ้
ทำไมไม่เอาอันนี้วะ
เอาอุ้มใบให้พี่หน่อยอุ้มสองตัวเลขหรือว่าตัวเลขเดียว
พี่แอนต้องมาให้อุ้มด้วย
อือฮึ
อุ้มสองตัวเลขพี่แอนอะ
พี่สองตัวเลขเหมือนกัน
เอาดีๆนะอย่าโกหกนะสองตัวเลขคือสองตัวเลขนะ
อือฮึกินเลย
อันที่หนึ่งอ่ะปลอดภัยแน่นอนหนึ่งถึงแปด
กิน กินเลย
ของพี่แอนกินสิของพี่แอนต้องกินก่อนแล้วผมจะกินตามได้ <gasps> มันใกล้แล้วว่ะพี่แอนอ่ะหนูอันที่หนึ่งแล้วกันปลอดภัยสุด
พี่สองตัวเลขจริง
สองตัวเลขจริงๆจริงๆหนูเริ่มไม่เชื่อใจแล้วเอาดีๆกี่ตัวเลขอะไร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 
ๆ ฉันยังรอดอยู่นะคะ ฉันยังรอดอยู่ค่ะ
โอเค มันไม่มีเลขที่อุ้มอุ้มน่าจะปลอดภัย
โอเค
อุ้ยปลอดภัยอ่ะ
ยังรอดอยู่เอาตาอุ้ม
เอาเก้าแล้วกัน ปลอดภัย
มั่วอ้าว
อุ้มอะแถวนี้เดี๋ยวฉันจะอุ้มอีกเธอฉันตื่นโอ้
อ่า
ปลอดภัยอีกแล้วอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ฉันไม่อยากยุ่งกับเธอเลยเธอปลอดภัยอย่าเกินฉันฉา
เอาต่อต่อมาใบใบ
ปลอดภัย
อุ้มมีหนึ่งนำหน้าหรือสองนำหน้า
พี่แอนต้องบอกของพี่แอนด้วย
อือฮึ
ของหนูหนึ่งน้ำหน้าพี่แอนกี่น้ำหน้า
เอ่อหนึ่งนำหน้า
อืมหนึ่งน้ำหน้าจริงๆข้างบนหนูได้กับเพื่อนหนูว่าแค่สองหลักเฉยๆไม่บอกว่าหนึ่งน้ำหน้า
จริงๆค่ะ หนึ่งนำหน้าจริงๆ เอาเลย
ยุ่งอะไรด้วยเนี่ยเบคอนเบคอนมาแต่ไหนเบคอนว้าย ไม่ล่ามปากเลย
เฮ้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 
แบบนี้โกหกกันไม่ได้ถ้าโกหกโดนงอน
อ่ะฮะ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 
อย่าโกหกหนูนะโกหกหนูโดนงอนนะ อุ้ย
อ่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเค กินแปดไว้ก่อน แปด
เอาเลย
เลขที่เลขที่ยี่สิบสี่หายไปไหน
ของหนูของหนูหนึ่งนำหน้าเหรอ
ใช่
จริงปะ
จริงอันนี้จะหนึ่งแล้วจะเหลือสองไหมล่ะนี่จะหนึ่งหนึ่งหนึ่งน้ำหน้าของแม่กินน้ำพี่อันอะไรน้ำหน้า
หนึ่งนำหน้า
อุ้ยเหลือแต่หนึ่งแล้วนะตอนเนี้ย อุ้ย ทีนี้มีแต่หนึ่ง
อาตาอุ้มตาอุ้ม
เอ่อสิบเอ็ดแล้วกัน
ของอุ้มเลขท้ายอะไร
โอ้ง่ายอันนี้ก็จะเลย จะว่าละ
<laughs>
ไม่บอกหรอก
อื
ไอ้
ม เอาเสียงดวง
โอ้ยแล้วมาเลยพี่แอนหนึ่งน้ำหน้า สิบสองเสียงด้วย
อุ้มเอาสิบเจ็ดเหรอ
เออสิบเจ็ด กินเลยไม่เหลืออะไรเธอกินแล้วกินของตัวเองก็ไม่ได้ก็ต้องกินของฉัน
โอ้พี่ก็แพ้
ฉันแพ้แล้ว
ดิ
เล่นใหม่ไหมจ้าเล่นใหม่ไหมจ้าน้องแอนที่เล่นกับเพื่อนเราชนะทุกรอบเลยอ่ะ
เฟลมาก
ก็แค่พี่ปะทำไมจะชนะไม่ได้ น้องแอนเริ่มก่อน
อุ้มเอาสิบเจ็ดเหรอเมื่อกี้
ใช่สิบเจ็ด
โอ้พี่ไม่อยากเป็นคนเริ่มก่อนเลย อันนี้พี่เลือกก่อนใช่ปะ
ใช่ หนูเลือกก่อนสิเราเลือกพร้อมกัน
ฮะ
มันเราเลือกเราเลือกพร้อมกัน เราเลือกพร้อมกัน
หนูเลือกหรือยัง
เลือกแล้วเหลือแต่รอพี่แอนเลือกเสร็จเนี่ย
อ่าโอเคโอเค
ตีนหนูจะเล็บคุบที่ตีนแล้ววะ อ่ะหนูพี่แอนใบดิพี่แอนกี่หลัก
พี่แอน หนึ่งหลัก
รู้ก็หนึ่งหลัก
โอเค
หนูสองหลักหรือเปล่าวะหรือหนึ่งหลักนะ หนูหนึ่งหลักหรือสองหลักนี่แหละไปให้
โอเค
เราไม่มีตัวเลย สิบ
<laughs> อะไร
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ไง
อะไรหนูกี่หลักกันแน่เนี่ย
หนึ่งหลักอย่างสองหลักหรือหนึ่งหลักสองหลักเฮ้ยหนึ่งหลัก แต่ว่าเลขที่ปลอดภัยที่สุดมันจะเป็นเลขที่สอง เลขที่สองกินได้นะกินเลยนะเลขที่สองอ่ะแนะนำกินเลยเลขที่สองน่ะ อ๋อทำไมไม่กินเลขที่สองอ่ะ <coughs> เลขที่สองก็ดีนะ ห้าละกัน หนูจะลองเสี่ยงเอาเลขเก้าดีปะ เอาไปเลข <gasps> โดน เฮ้ยพี่แอนคิดว่าอุ้มจะชนะอุ้มเอาเลขเก้าละกัน ปลอดภัย
เสี่ยงมาก
ไม่เป็นไรจ้ะฉันเธอปลอดภัย
โอเค
ฉันเอาเลขที่ แปดอะไรสิบอันนี้แล้วกัน
อย่ามากิน หนูกินฝั่งพี่บ่อยๆสิ
ฝั่งพี่ฝั่งไหน
ฝั่งพี่แอนไง
เราต้องบอกกันด้วยนะว่าฝั่งฝั่งพี่ฝั่งไหน
ตรงข้างหน้าพี่แอนไง เลือกเลือกเลือกกินสักอันหน่อยข้างหน้าพี่แอน
ต้องต้อง เออสิบสองแล้วกัน ไหนบอกเลขหนึ่งหลักไง
อุ้ม โอเค ตอนนี้เราหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว โอเคปะ
หนึ่งตัวหนึ่งเลย
อุ้มชนะพี่หนึ่งครั้งหนูชนะพี่หนึ่งครั้งเอ้ย โอเค
ใครแพ้หน้าขาวไปละ
เอามา
ขี้เกียจแต่งหน้า
ต่อมา เอาเร็วๆ พี่อุ้มเอาอันไหน
รอบนั้นพี่แอนโกหกอุ้มรอบเนี้ยเจอแน่
ติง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 
และออบกอดเธอให้มันนาน ติงติงติง
เอาโอเคเสร็จแล้ว
เสร็จยัง หนูเลขหนึ่งหลัก
อือหือ
พี่เลขกี่หลัก
เอาใครกินก่อน
หนูหนูกินก่อน
เอาเหรอ หนูหรือพี่แอนกินก่อน
อุ้ยเกมไม่ยุติธรรมหนูไม่ชอบให้คนอื่นกินก่อนฉัน
โอเค ต่อไป อุ้มกิน
เราสามารถข้ามได้ด้วยนะแต่ต้องเสียแปดสิบ ฉันพอแล้ว
เฮ้ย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 จะเฮ้ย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 จะ
พี่ระวังไว้เถอะ
พี่แอนจะกินไปทีละตัวเลข
ห้า สักเลขที่หนึ่งเลยอ่ะ <laughs> อู้เอีย
ถ้าพี่แอนกินไปทีละอันพี่แอนจะโดนปะ
ไม่โดนของเตก็ไม่โดนสิต้องห้ามกิน ตุ้มสามารถจับเพียนได้หรือเปล่าวะ
อ่าพี่กินหนึ่งสองสามไปแล้วนะ
เชิญค่ะฉันจะกินเลขท้าย ปลอดภัยดี
รอเลขท้ายๆมันปลอดภัยเหรอ
เลขที่ ไม่มันของหนูมันเป็นเลขหนึ่งหลักไง มันอยู่บนบนนั่นแหละระวังมันหน่อยเถอะกินทีละอันน่ะ
<laughs> พี่ไม่เชื่อหนูหรอก
ทำไม
เอาตาอุ้มกิน
โอ้ยเหี้ย แม่ โอ้ย
อืม เอา พี่รอดไหมอ่า
หกดีกว่าปลอดภัย
อ่าตาอุ้มแล้วตาอุ้มแล้วโอ้ย กินข้างหน้าตัวเองสิคะข้างหน้าตัวเองอ่ะ
แต่แต่เองก็พูดไป
ข้างหน้าตัวเองอ่ะกินดิ
ข้างหลังพี่แอนก็กินดิ อุ้ยตรงแขนพี่แอนฝั่งซ้ายอะพี่แอนก็กินฝั่งขวาพี่แอนก็กินดิ
เนี่ยกินแล้ว อ้าไม่เห็นเป็นอะไรเลย
กูยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
กินแล้วไม่เป็นไรเลย มันน่าจะอยู่
ว้าวกินแล้วไม่เป็นไรเลย
อืมอยู่ข้างหน้าอุ้มหรือเปล่าลองกินดูสิน่าจะโดนยาพิษ อ้าไม่โดน
ตลกเลยตลกเลย ตลกเลย
โอ้ข้ามสองอันนั้นไปดีกว่าฉันมากินของตัวเองดีกว่า
โอเค
สองอันข้างหน้านั้นกินเลยสิ สองอันข้างหน้า
หนูตายแน่เลย
กินสิ
กินเธอก็กินสิ
ทำไมเธอไม่กิน
ฉันไม่อยากกินนะ
ทำไมเธอไม่กินสองอันนั้นล่ะ กินเลย ปูง มา มา
นั่งคนละที่
โอเคโอเค
ไม่อยากไปด้วยแล้ว
เอา เอามาตรงนี้ไม่งั้นมันไม่ได้ยินเสียง โอเคพี่เลือกแล้วอุ้มเลือกหรือยัง
เลือกแล้ว
โอเคไป อ่า อ้าวมาใครกินก่อนอ่ะ อ่ะพี่กินก่อน โดนเลยปะเนี่ยกินคำแรกโดนเลย อ้าว
ก็เสียงเสียงอ่ะก็เสียงเสียงตอนอันที่พี่แอนกินมันก็เสียง
อ่า
ไม่บอกเลขหนึ่งหลักสองหลักแล้ว
อืม อืม
บอกไปพี่แอน
ตาตาที่แล้วพี่ก็ไม่ได้บอกนะว่ามันเลขหลักไหนนะฮะ
บอกไปพี่แอนก็โกง
อื
บอกหนึ่งหลักก็สองหลักนั่นแหละพี่แอน
ม โอ้ทำไมมันอร่อยจริงๆเลย
บอกเล่น
เนี่ยต่อไปกินเลยกินเลย
บอกเล่นเกมไม่ให้โกงก็ชอบโกงนะพี่แอน
ขอลองตรงกลางๆดูสิ อึ๊บอืม
พี่แอนรู้ไหมว่าพี่แอนทำอะไรลงไป
เอาโอเคอุ้ม
ว่าอันที่พี่แอนกินมันเสี่ยวมากเลยนะรู้ไหม
อือ จุปีจุปี เอื้อโอ้ยเกือบโดนชิวเฉียดชิวเฉียดเฉียวไซว
ฟังไม่ออก
ฉันจะกินฝั่งไหนดี
กินตรง
กินฝั่งอุ้มดีกว่าเอื้อฉันต้องโดนแน่เอื้อโอ้ไม่โดนโอ้ยโล่งอกไปที
ฉันเอาสิบเก้าว่าฉันตายเพราะสิบเก้าฉันน่าจะตาย เป็นอะไรอ่ะ ยาพาราก็มีนะกินได้นะพี่แอน
พี่จะกินฝั่งอุ้มให้มันหมดเนี่ย โอ้ไม่โดนโล่งอกไปที แล้วฉันก็จะไป อ่า เอา เอาทำไมหนูกินอ่ะหนูกินตัวไหนอ่ะโอเคเล่นอีกรอบนึงเล่นอีกรอบนึงเอาเอาเอาเราเอาเรามาเล่นอีกรอบนึงมามาอุ้มมาเชิญ Welcome to อ่า sorry no wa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 y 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 อ่า okay Are you ready? Are you ready?
ไม่แล้วเดี๋ยวก็ตายหรอก
อ่าโอเคโอเค อ่า เริ่มเลยค่ะโอเคอุ้มเริ่มยัง
หนูกำลังรอผู้เล่นอื่น
เอา
ผู้เล่นเธอนั่นแหละ
โอเคโอเคพี่เสร็จแล้ว พี่จะเริ่มกินแล้วนะ อืม โอ้ยตกใจหมดเหี้ย อ่ะ ตาอุ้มมี่
หนูเลือกอันนี้ทำไมหนูไปโดนอย่างอื่นวะ
โอเค
มันอยู่กลางกลาง
กลางๆไหนวะ
กลางกลางไหล่ขว้างซ้ายอุ่ม
พี่กินตรงข้างหน้าอุ้มดีกว่า
เลย
ข้างหน้าอุ้มมันน่าจะ มันน่าจะ อ้า หอยมันยาวก็จะกินแกงหอย มันจะกิน again
ฉันจะกินฉันจะกินอะไร อืมอุ้มหวังดีกับพี่แอนนะแต่อยากได้ข้างหน้าตัวเอง
เจ้าโดน
กินข้างหน้าพี่แอนบ้าง
เจ้าโดนแน่ ฉันจะไม่พูดด้วยอีกต่อไปเย้ว
โอ้หนูควรงอนพี่แอนแล้วพี่แอนแล้วตั้งสามรอบอ่ะ อุ้มแค่หนึ่งรอบอ่ะ
งำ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  รอดค่ะโอเค อยู่
ไม่โอเค
โอเค
ไม่โอเคเลย มางอนอุ้มอุ้ม
โอเคว้าวตุ้ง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  ไป
ทุงทุงทุงสัตว์
ไปโยไปโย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 ไปโยไป
กินข้างหน้าของพี่แอนดิ
โยไปโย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 ไปโยไป
ไอไอไออันอันที่หนึ่ง
เอาใครจะกินเอาอุ้มกินไหนอุ้มกินไหน
หก ถ้ามันเป็นเลขสีแดงอ่ะแปลว่ามันอันนั้นแหละคือของพี่แอนก็ดูสิ
โอ้ย
แล้วคือนอกจากพากย์เสียงแล้วเขายัง acting ในชีวิตจริงด้วยเอาสิบแล้วกัน
อ้าว โดนแน่
เอาใหม่หนูไม่ยอม
Welcome welcome <laughs> เอา
ไม่ได้ไม่ได้ต่อยกันไม่ได้เล่นกันในเกมตอนนี้จะต่อยกันในชีวิต
เอาสิบละกันวะซัน เป็นไงล่ะ สิบก็เป็นไงล่ะ สิบก็เป็นไงล่ะ อ่า
ฝั่งอุ้มมีแล้วกันใบไว้ก่อน
อืม
ฝั่งพี่แอนอยู่ฝั่งไหนฝั่งอุ้มหรือฝั่งพี่แอน
อืม
บอกสิฝั่งพี่แอนอยู่ฝั่งไหนฝั่งอุ้มหรือฝั่งพี่แอน
อยู่ฝั่งอุ้ม
ทำไมชอบว่ามาระเบิดวางระเบิดใส่ฝั่งคนอื่นที่ใส่เสียมาก หนูก็เริ่มมาก็จะตายแล้ว
ของอุ้มเอาฝั่งไหน
ฝั่งพี่แอนมาดิ
อือหือ
ฝั่งอุ้มหรือเปล่านะไม่รู้สิฝั่งอุ้มฝั่งอุ้มอุ้มดูผิด ฝั่งอุ้ม
อืมที่ก็เอาไว้ฝั่งอุ้มเหมือนกัน
อ้าวคนแบบนี้อ่ะ ฝั่งอุ้ม ยี่สิบสี่หนูตายแน่เลย เฮ้ย ปลอดภัยปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วกู หนูบอกว่าอยู่ฝั่งหนูแต่หนูหนูเห็นหนูเคยเห็นพี่แอนยังโกหกอุ้มเลยมีเลขหนึ่งหลักมาบอกสองหลักอุ้มโกหกว่าอยู่ฝั่งอุ้มบ้างจะเป็นอะไร
อ๋อโอเค
พี่แอนเคยโกหกเลย อุ้มยังไม่เลือกอ่ะขี้เกียจเลือก อุ้มเลขเดิมเป๊ะๆไม่เปลี่ยนแปลง ใครตด พี่แอนเลือกเลยจ้า ว้ายว้ายว้ายแรงมาก สิบสอง ตายแน่ สิบหกตายแน่ โอ้ย ฉันไม่เห็นกินฝั่งอุ้มบ้างเลยพี่แอนน่ะ พี่ใส อุ้มกินของพี่แอนบ้างแล้วกัน อันที่หนึ่ง พี่แอนก็กินของอุ้มบ้าง ตายแน่ ตายแน่ โอ้ย I don't know you see me พี่แอนรู้ป่ะเมื่อกี้พี่แอนทำอะไรลงไป
อะไร
พี่แอนทำให้อุ้มเสียใจ
ไปไปเล่นโต๊ะนั้นก็ได้เนี่ยเนี่ยโต๊ะเนี่ย
ไม่ค่อยอยากคุยกับพี่แอนแล้ว
เอาเปลี่ยนฝั่งกันปะเนี่ย
เปลี่ยน
เอา โอเค ปับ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  อืม ไม่รู้จะเอาเลขอะไรแล้วอะ
ก็เอาเรื่องที่มันคิดว่าอุ้มอาจ
อ่ะเกมสุดท้ายละ
อุ้มอาจจะเปิดมาอุ้มตายพี่แอนเปิดมาพี่แอนตายแน่
อืม
อุ้มอะวางไว้ใกล้อุ้มมาก
กินปุ๊บพี่เอานี่ทำอะไรเนี่ยทำไมไม่เสร็จอะ
อ๋ออุ้มลืมกิน สิบหก
โดน บุก
ไอ้แอนนะสันดานที่ใส่ไม่ดี อุ้มกินอันข้างๆ
เอื้อ อืม เป็นไง
เป็นอะไรเอออะไร อูอีอาอูอีอา อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ย
ชิวๆไปเถอะค่ะ โอ้โหเกือบแล้ว
สิบแปดมันตายแน่ ว้า ปลอดภัยได้ไงวะ กินดิพี่แอนกินพี่
โดนไปเนี่ย
โดน
โคตรลุ้นเลย
เจ็ด
เล่นอีกรอบไหม
อืม
อ้าวโอเคโอเคเอาเล่นอีกรอบก็ได้พี่ชิลอยู่แล้วพี่อะ มา นั่งโต๊ะไหน
อุ้มไม่ได้หงุดหงิดเพราะอุ้มแพ้นะเว้ยอุ้มอุ้มหงุดหงิดเวลาแบบป้องป้องป้องพูดแบบนี้แล้วมันเหมือนยอยอุ้มไม่ชอบ
เอาโอเคโอเคโอเคไม่พูดอะไรละตานี้ไม่พูดอะไรเลยโอเคปะ เงียบเงียบเลยนะแบบ เงียบสนิทเลยโอเคปะ มา
พี่เอิญตีนเป็นเลยตีนมันเป็นอย่างนี้
อ่ะอุ้มมี่มา รอบนี้เงียบเงียบเลยนะรอบเนี้ย
จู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 
มาอุ้มเลขหนึ่งหลักเลขสองหลัก
งานเงี้ยเขาก็หกสิบบาท
อืมอุ้มเลขหนึ่งหลักเลขสองหลัก
สองหลักพี่แอนต้องพูดความจริงเท่านั้นถ้าไม่พูดความจริงอุ้มงอนแน่วันนี้
พี่เลขสองหลัก
ถ้าโกหกอีกวันนี้ ไม่คุยกับพี่แอน
ฮะ
จะไม่คุยด้วยเราก็จะงอนทั้งวัน
พี่เลขสองหลักจริงๆอุ้มล่ะ
สองหลักจริงๆใช่
โอเค จบ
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 โอเค
จบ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 
หนูวางไว้ตรงไหนวะหนูเริ่มจำไม่ได้แล้ว
มันก็ดูสิ
โหหมดเนี่ยอ๋อ
ไม่ใช่เลขหลักเดียวแล้วบอกพี่ว่าสองหลักนะ
วาง หนูไม่โกหกพี่แอนหรอกแต่พี่แอนโกหกอุ้ม อุ้มแค่โกหกพี่แอนรอบเดียว
อือฮึ กินใกล้ๆอุ้มดิ ว้าย
อุ้มไม่ได้วางไว้ใกล้ๆอุ้มสักหน่อยวางไว้ใกล้ๆพี่แอน
จริงหรือ
ฮึ จริงไว้ใกล้ๆพี่แอนนั่นแหละ ก็กินสิ
ใกล้พี่จริงเปล่า
จริง
ลองกินดิเลขหก
เอ้ยเอ้ยได้จริงๆไม่ได้ไม่ได้อยู่แถวอุ้มเลยไม่ได้อยู่แถวอุ้มอยู่แถวพี่แอน
โอ้ย
ไม่อยู่แถวอุ้มแถวพี่แอน
อยู่แถวพี่ทำไมพี่ไม่เป็นอะไรเลย เมื่อกี้กินเลขหกไปก็ไม่เป็นอะไรเลย
ก็กินเลขก็กินเลขสิบเจ็ดสิเฮ้ยเลขอะไรวะข้างบน
สิบเจ็ดเหรอ
เลขข้างบนอะไรวะ เลขข้างบนเลขสิบแปดเลขอะไร
เลขห้า
ถ้าพี่แอนโกหกอีก เดี๋ยวออกจากบ้านฉันได้เลยฉันจะไล่ออกจากบ้านเธอแกล้งฉันนี่
อืม
กินใกล้ๆอุ้มแน่ ไปกินไก่เถอะไปกินใกล้ๆอุ้มหน่อย ใจไหม กินใกล้ๆอุ้มหน่อยแถวข้างหน้า
ข้างหน้าอุ้มเหรอ
ใช่กินออกมาเลย
อืม
ว้าย เปลี่ยนก็ด่าเนาะ
อืม ข้างหน้าอุ้มเลยเหรอ อึ๊บ โอ้ เกือบตาย เอามา โอ้ย
ลองกินข้างหน้าพี่แอนสิ ปลอดภัยนะ เลขข้างบนเลขสิบแปดทีนี้ก็กินสิบแปดก็ได้แต่เลขสิบหมด
โอ้
เลขสิบเจ็ดก็ดีนะถ้าสิบเจ็ดมีอยู่หรือว่าเลขอะไรวะเลขสิบเอ็ดก็ดีกินเลขสิบเอ็ดสิ เธอกินเลขสิบเอ็ดสิสิบเอ็ดดีนะ คิดแรกก็หนูก็คิดยากอะ พี่อาจจะเหลตาทำไมพี่ไม่ได้สายตาสั้นสักหน่อย
พี่เล็งระหว่างเลข อุ้มจะใส่ยี่สิบสองปะวะ
โอ้โห
เอ้าเขาเลือกให้พี่เหรอ
อืม
เฮีย
ผู้ด่าเกินไปปะ เสียงตาร้อย พี่อะไร แล้วหนูเลือกอะไรได้บ้างอะหนูเลือกอะไรได้บ้างอะ
หนูก็อยู่มาถึงตรงนี้แล้วนะอุ้ม หนูชื่อเก่งจริงๆ
หนูไม่กินหนูออกไม่ไหม
อ่ะกินสักเม็ดหนึ่ง สุ่มดู
สุ่มเหี้ยอะไรแต่หนูก็บอกไม่เอง
โอ้ my god เป็นแบบนี้ได้ยังไง
เห็นไหมคออุ้มชี้ไปหน้าพี่แอนมันบอกพี่แอนที่ใส่
อืมโอเค
บ๊ายบายค่ะทุกคน